นี่ตัวที่สองกินยาโชว์เลยครับนี่ครับ ตัวที่สองเก้าพันห้าเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับเบิ้งครับบ่ธรรมดาเด้อตัวนี้ นี่บ่ธรรมดาครับ นี่ปล่อยเสียบเพราะว่าจับเข้าก็ได้ครับนี่ นี่เก้าเก้าพันห้าบ่เพราะว่าเก้าพันห้าครับตัวนี้ครับ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับเก้าพันห้าเด้อ ปุ่น หู้ครับหู้ หัวโหนกๆนั่นหนาเลย ดึงดึงหันทั้งคางเพราะว่า ทั้งคางเนี่ยทั้งคางเนี่ย ให้เบิ่งสวดส่งทั้งคางเนี่ยไปอีละยศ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 ฝุ่นเบิ่งหน่วยก้านครับเบิ่งหน่วยก้าน ฝุ่นกอดข้อก็อยู่เก้าพันหาครับตัวนี้ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับหนาแห้งครับหนาแห้ง ว่าแปดเดือนเก้าเดือนครับตัวนี้ครับเบิ่งครับหน้าตา นี่ละพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นครับหน้าตา โอ้กระบาลสวยดี กระบาลงามดีครับตัวนี้เก้าพันหาครับ สาวใหญ่ขึ้นมาอีกจังหน่อยครับ เบิ่งครับ เล็บงามครับนมสีเต่าครับ ในความหนาครับตัวนี้ครับ
เสียงพร้อม
หนาดีหูดีเสื่องดีพูนเก้าพันหาเด้อตัวนี้ครับ
หูบอก
หนาเลี้ยงพอดีเลยหน้าตาดีตัวละนี่ หน้าตาสุดยอดครับ เอาไปหางัวหน่อยไปบอกยกชุดเลยก็ได้ครับเอาไปทั้งสองตัวก็ได้ เก้าพันหาตัวนี้ผ่านไปตัวที่สองมาในตัวที่สาม สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเที่ยงครับมื้อนี้ บ่าวตึงมีง่วงงามครับมาอีกแล้วครับง่วงงามครับแม่สูงเกือบร้อยสี่สิบครับ ร้อยสามสิบแปดครับพี่น้องครับสดครับง่วลูกแหลกครับของแท้เลยลูกแหลกครับ ลูก เค เอฟ หกแปด ครับไว้เดือนกัวละเด้ครับพี่น้องครับเดือนกัวละ ย่นย่นเลยย่นย่นเลย ย่นย่นเลยครับสามหมื่นสี่พันครับโคมนี่ครับสามหมื่นสี่พันครับ เด็ดอีหลีครับสดแห้งครับ แม่หนาใหญ่ครับหนาลึกเด้อครับแม่ครับ นี่ลูก สุดยอดเบิ่งต่างข้อครับย่านตาสะเลย ตามยามเลยพี่น้องครับตามยามเลยพุ่นนะ สามหมื่นสี่พันเท่านั้นงัวลูกแรก ใครต้องการงัวครับอยากเลี้ยงน้นโดนให้ลูกหลายๆตัวครับ รับโคมนี่ก็บ่าวตึงไปเลยครับรับรองบ่ผิดหวังครับโคมนี่ครับ สามหมื่นสี่พันลูกเพศเมียอย่างดีครับ ลูกเพศเมียครับไว้เดือนกัวครับเพสุดยอดอีหลีครับนอกตั้งโจโก้แล้วเดือนกัว หลังเป็นข้องพาหญ้าเลยพุ่นนะ แม่อ่างดี เนื้อหนังดี โพนดีครับแม่โพนดีเด้อ นมแม่สีเต่าครับหัวนมสีชมพูอ่องต้อง หนาครับโคมนี่หนา ทึ่งหนาทึ่งโตนครับพุ่นเบิ่งดากลูกครับ ดากลูกต้นโตนเลยครับพี่น้องครับต้นโตนเลยสามหมื่นสี่พันครับ โคมนี่บ่ควรพลาดครับไผหางัวเป็นตะเลี่ยงครับ เป็นตะเลี่ยงแน่นอนครับโคมนี่ครับ แม่นิสัยเชื่องครับหูดีครับ นิสัยเชื่องเด้อแม่ครับ ผู้เฒ่าผู้แก่จูงได้ครับโคมนี่ครับ หัวหน้าหนาอ้วนๆครับ ลำโตยาวเหยียดครับลูกโอ้ยให้ลูกเด็ดแห้งครับขนาดเดือนกว่าได้นี่ครับ หน้าตาฮึกแห้งครับ สามหมื่นสี่พันสนใจโทรมาเลยครับ นี่แม่สดๆครับแม่สดๆพูน กับบานแม่ครับ จมูกครับเสื้อเขาข้างเดียวครับ ข้างนี้บ่เขา ซ้ำนี่บ่มีปัญหา นี่ ลูกหน้าตาดี ฮึกดีครับลูก เค เอฟ หกแปด ครับ เบิ่งครับยืนเฮี้ยงกันนะอีละยืนเฮี้ยงกันกับแม่เด้อ พูนอ่างดีๆครับโอ้ยดากต้นแห้งครับลูกครับ ลูกดากต้นแห้งครับกล้ามเนื้อกล้ามดากกำลังมาครับ แม่เพิ่นทายทอดพันธุกรรมสุดยอด งัวลูกแรกครับเบิ่งงัวลูกแรกครับ ลูกแรกสดๆพูนเบิ่งครับแม่ครับ ท้องโพนๆอ่างๆครับอ่างๆออกลูกแล้วก็บ่มีจอยครับ เลี้ยงโตดี ออกลูกแล้วก็บ่มีจอย เล็บหน้าก็งามเล็บหลังก็ธรรมดาเป็นงัวค้างคอกครับ เล็บหลังอยากยาวหน่อยนึงแต่ว่า พี่น้องไปผูกใส่ถนนคอนกรีตเด้อครับเด้อ ผูกใส่ถนนคอนกรีตเพิ่นก็สิย่างวนอยู่หั่น เล็บก็สิเหียนเขาเหียนเขาครับ บ่มีปัญหาครับซ้ำนี้ครับ บ่ถือว่าน่าเกลียดจนเกินไปเป็นงัวผู้เฒ่าค้างคอก ช่วงนี้ หนาให้หนาหน้าค้างคอก นี่สุดยอด บ่มีปัญหา สามหมื่นสี่พันสนใจโทรด่วน สนใจโทรด่วนโดนๆมีมาเทือครับงัวเป็นตะเลี่ยง มีมาเทือเด้อใส่ใหญ่แนวนี้ครับ สูงเกือบร้อยสี่สิบครับ เพื่อกันร้อยสี่สิบเบาตึงเพื่อไว้ซื้อครับพี่ เดดแห้งครับอ่างๆครับอันบ่มีแดดครับ ถ้ามีแดดสีดีกว่านี้ครับอันนี้แดดบ่มีครับทางปทุมราชแดดบ่มีครับ แม่อ่างดีครับโพนดี ว่าลูกแรกสดเป็นสดลูก เค เอ หกแปด ลูกสาวเด้อครับเด้อลูกสาวครับลูกสาว ลูกสาว เค เอ หกแปด ครับ นาเลี้ยงอีกแล้วครับมื้อนี้ครับนาเลี้ยงอีกแล้ว นี่แม่ครับ แม่หู จับได้ใบได้แม่หูอยู่ จับได้ใบได้ครับ แม่หูดีเปลี่ยนเข้าให้แล้ว เข้ามากับมันมันเค็งครับ เสื้อเข่าข้างเดียว เข่าบลึก พอดีครับนอกตั้งโจโก้อ่างดีเด้อสวงบ่สุดบ่จมครับ สวงบ่สุดบ่จม พี่ คอขา โอ้ยอุ่นซ่อนดากลูกเพิ่นครับอุ่นซ่อนดากลูกเพิ่น โตนแห้งครับดากโตนแห้ง งัวไว้เดือนกว่าน้ำนมแม่ดีแห้งครับ ถือว่าสุดยอดครับโดยรวมถือว่าสุดยอดครับคมนี้ สามหมื่นสี่พัน งัวลูกแรกสดแห้งครับสดแห้ง อ่าสนใจโทรด่วนครับ สนใจโทรด่วนโทรหาบ่าวตึงได้เลยครับ นี่ บรรยากาศช่วงเที่ยงครับช่วงเที่ยง วันนี้มีงัวใส่ใหญ่มาฝากเป็นตะเลียงหนึ่งโคม แล้วก็ช่วงท้ายเบิ้งงัวพอพันธุ์ครับ เป็นอนาคตพอพันธุ์ครับลูกช็อกโกแลตครับ เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันเลยครับพี่น้องครับ ที่สามมาเนี่ย ตัวนี้ตัวที่สามนี่ครับตัวแดงๆนะครับ ตัวแดงๆนี่ครับ นี่เด้อครับตัวที่สามครับมาแล้วตัวที่สาม เท่าไดพ่อว่านตัวที่สาม เจ็ดพันหาครับพี่น้องครับจำราคาดีๆเด้อตัวที่สามเจ็ดพันหาครับพี่น้องครับ ตัวที่สามเจ็ดพันหาครับสาวหน่อยแดงๆครับ พูนลูกพริกแดง ลูกพริกแดงเด้อพี่น้องเจ็ดพันหา เจ็ดพันหาลูกพริกแดงสาวน้อยครับ พอดีเอาไปน้ำกันก็ได้ครับสามตัวนี่รุ่นเล่าข้าวเดียวกัน นี่เจ็ดพันหา ถือว่าตัวใหญ่อยู่ครับถือถือว่าตัวใหญ่อยู่พอดีเลี้ยงครับ เจ็ดพันหาครับตัวที่สามดูพริกแดงแดงสดๆเลยพุ่นนะ เบิ่งครับ แดงสดๆแดงสดๆเล็บก็งามครับเล็บงามแข้งขาดีเบิดครับโพนดีครับงวดตัวนี้โพนดี เจ็ดพันห้าร้อย ส่งฟรีสองร้อยโลทุกโตทุกชุดครับนี่
กลับไปอีกนั่นคืองาม
โพนเบิ้งครับ นี่เจ็ดพันหาตัวที่สามเจ็ดพันหาครับ อันนี้ตัวที่แรกเด้อพี่น้องลูกช็อกโกแลตตัวที่แรก ตัวที่แรกแปดพันหานี่โอ้ยืนงามหลายตัวนี้ สุดยอดได้พี่น้องสุดยอดเลย อ้าวชุดที่สี่เพราะว่าชุดที่สี่ ต่อกันไปเลยครับชุดที่สี่ครับ เป็นแม่ลูกเนาะครับเนาะชุดที่สี่ครับ แม่ใส่ใหญ่ๆสูงร้อยสี่สิบห้าครับนี่ชุดนี้ครับงัวลูกแรก งัวลูกแรกลูกประมาณสามเดือนแม่อีกบ่โดนคงสิขึ้นครับ ตัวนี้รถแรกแจกแถมครับเท่าไดครับพ่อว่าน
ลดสองหมื่นสี่พันห้าร้อย
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยอันนี้ราคาลดให้แล้วได้อพี่น้อง รถแรกแจกแถมให้แล้วงัวลูกแรกโครงสร้างลำโตดีแห้งครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยลูกเพศเมียอย่างดี ลูกงามครับ ลูกงาม แม่กับนมซีเต้าอยู่ ส่วนสูงก็ดีพุ่นนะ เล็บดีเบิดแข้งขาคอขาหน้าตาแม่ครับหน้าตาแม่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยอันนี้เป็นราคาลดให้แล้วครับ สนใจโทรหาพ่อว่านอีกที่หนึ่งครับเทื่อเพิ่นลดให้อีกครับ โทรมาได้เด้อ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยนี่ชุดที่สี่ครับ แม่ใส่ใหญ่ๆครับ ให้ลูกสีแดงแป๊ดเลย แดงก็แม่อีกพุ่นน่ะ เบิ้งกกหาง กกหางลูกครับ เบิ้งครับ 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 สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเป็นงัวชุดที่สี่แม่ลูกครับนี่ โคมแม่ลูกครับ สุดยอดอีหลีครับโคมนี้ครับ แม่โครงสร้างใหญ่ดีครับลำตัวยาวๆเลย ขั้นตะกี้กับเจ็ดแปดหมื่นมาอยู่ครับโคมนี้ครับ แต่ตอนนี้เหลือสองหมื่นสี่พันห้าร้อยถือว่าสุดยอดครับไปหางัวเลี้ยง อ้าวชุดที่หากันเลย
งามเลยแค่เมาให้
แบบงามครับชุดที่หาครับพี่น้องครับ ลูกเด็ดแห้งครับ ลูกช็อกโกแลต ชุดที่หาเด้อลูกช็อกโกแลตนี่
หมื่นหกพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยถืออีกแล้วครับ ลดราคารอบที่สามไปเลย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
เมาอีก
แถมเมาสีดำเด้อพี่น้อง นี่เมาสีดำครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยแม่ใส่ใหญ่ๆลูกสีแดงๆ ลูกแดงแห้งนี่แม่ฮูฮู้ครับ แม่ฮูฮู้ แม่หนาทางดังคม ที่เบิง จมูก นี่เบิงครับจมูก แม่บ้านสมเด้อพี่น้อง หรือว่าสมแล้ว อาจสิสมแล้วก็ได้ครับ เพราะว่า ลูกเพิ่นก็ตัวใหญ่แล้วหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยครับเบิ่งแม่ครับ แม่โครงสร้างดีโพ้นดีครับ หางยาวถึงพื้นเลย แม่หางยาวถึงพื้นครับ เบิ่งครับพี่ นมสีเต่าอยู่ นี่เอาไปอัดยาเข้าไปครับ อัดยาเข้าไปเต็มมานี่คือสีอ้วนอยู่ตัวนี้ใหญ่แห้งครับ คือสีใหญ่แห้ง พี่ลูก ลูกช็อกโกแลตครับ หูแห้งครับตัวนี้ครับ หูแห้ง ทั้งหูทั้งเชื่องครับ เบิ่งครับ เล็บดีเล็บดีเล็บดี แม่หูดีครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยครับ เป็นชุดที่ห้าชุดสุดท้าย นี่เบิ้งครับ เฮี้ยงกันให้เบิ้งเลย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนี่งัวชุดที่ห้าครับงัวดีไม่มีปัญหาหยังครับ แข้งขาเฮาประกันให้อยู่แล้วส่งถอนสิบห้ามือครับส่งฟรีสองร้อยโลทุกชุดเด้อ โทรมาครับ พี่น้องโทรมาครับ สิได้ไปส่งครับฝ้าวโทรเด้อ